สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Suzuki Ciaz เข้ามาเปลี่ยนยาง 4 เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางที่จะใส่กับ Suzuki Ciaz นะคะ เป็นยาง Bridgestone รุ่น Potenza RE 004นะคะ เป็นไซส์ 20545 R17 เหมาะกับสายซิ่งเลยนะคะ ที่ชอบในลวดลายยางนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกกึ่งสปอร์ตนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำได้ดีเลยนะคะ ที่สำคัญแก้มยางยังมีกาดนะคะ ตัวนี้เป็นยางแบรนด์ไทยแท้เลยสำหรับ Bridgestone Potenza RE 004นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนใส่เสร็จกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Suzuki Ciaz ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูแก้มยางใกล้ๆกันอีกทีค่ะ ค่ะสำหรับแก้มยาง Bridgestone Potenza RE 004ก็เป็นแบบนี้นะคะ มีกาดนะคะ ช่วยให้แม็กนะคะ หลบจากฟุตบาทได้ดีเลยนะคะสำหรับยาง Bridgestone Potenza RE 004เป็นไซส์ 20545 R17 นะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-4594626 หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับลูกค้า Suzuki Ciaz นะคะ ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน4เส้นทางร้านก็มีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้า Suzuki Ciaz มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ